อ่ะสบายดีคนบ้านอังคารเนาะบ้านอังคารมาเลยจ้ะสบายดีอีกรอบเด้อคนบ้านอังคารเนาะอ่ะเข้ามาไายใบทํำอีทเนาะจะเป็นแนวดฉพาะคนบ้านอังคารเนาะผลทํานาาทายถักของคนเกิดบ้านอังคารเริ่มแต่วันที่เศร้าหาวันที่เศร้าเจ็ด เดือน11ปี2 0 0 3นสิานี่จะเป็นแนวใดไพ่ใบตนจิตของคนบังขานใบธมิตรจะเป็นแนวใดได้ the เดอะสเตนเนาะเดอะสเตนเพื่อนบอกว่าคนบังค่านนี่เนาะต้องเป็นคนที่ว่าลุยสู่อดทนสู่ส้นขนาดและก็เป็นคนที่ว่ามีจิตใจเยือกเย็นเห็นบหมสเตนนี่เป็นผู้หญิงที่ว่าเยือกเย็นเนาะอันนี้สิงโตเนาะสิงโตนี่เพื่อนบอกว่า เป็นสาธีโหดหายเนาะเพร่ะนว่าผ่านมาเนาะคนบ้านอังคารนี่ได้ประสบพบพอกับบางสิ่งบางอย่างกับปัญหาหลายๆเหลืองหล้ยๆอยางบอกว่าจะเป็นการเงินบอกว่าจะเป็นเหลืองขอบคั่วบอกว่าจะเป็นเหลืองธุรกิจนะทีเบียกงานต่างๆค่วมหับพิศสบเนาะเพร่นว,ว่าคนบ้านอังคารนี่เป็นคนที่ใส่ค่วมเยือกเย็น เป็นคนทีมีความอดทนต่ออุปสรรคต่อนาทีเป็นคนทีมีความหับผิดสอบเป็นคนทีมีความหลบขอบทุกอย่างเนาะทีพานเขามาหาคนบ้านอังคารคนบรร้านอังคารจะใส่ควมเยือกเย็นจะใส่ค้อมดีเนาะสยบความหายเพื่นบอกว่าคนบันอังคารนี่ดีอย่างเสียอย่างเน้อเพื่นบอกว่าท้าว่าเป็นยิ่งเหลี้ยงเดียวเป็นเม่เหลี่ยงเดียวถือว่า โอเคเข้มแข็งเนาะถ้าว่าเป็นพอเลี่ยงเดียวก็โอเคเข้มแข็งเพิ่วมาในสวงเวลานี้คนบ้านอังคาเนาะเพิ่ว่าต้องสู้ส้นต้องอดทนต้องใส่ความดีเขามาบูรณะสมแทบเนาะในนาทีเบียดงานไม่ต้องใส่คาว่าบูรณะเนาะเ no. พราะว่าสเตนนี่เป็นผู้หญิงที่มีความแข็งแกร่งเนาะเพิ่นบอกว่าสเตนนี่เป็นคนที่มีความแข็งแกร่งเป็นผู้ทีว่ากาลุยกาสูกาปะเซิฐกับปัญหาอุปสรรคที่หงอย่างอุปสรรคทีว่า มัณฑุละกันดานเนะแต่ว่าคนวันอังคารเสือในความดีศรัทธาในความดีแล้วคนวันอังคารสามารถพานไปได้นาะเพื่อนบอกว่าคนมีครูเนาะในบางขังข้าวเนาะในสวงเวลานี่อาจจะมีคาเบาทีมาในนอยกันจะเล็กจัน้อยเนาะมีคําเบาโบโบสมานใจกันเนาะในบางเถ่อเด้อเพื่อนบอกว่าแต่ว่าคนวันอังคารสามารถประคับประคองความหัก นาทีนาทีของเมย์นาทีของเมียได้ดี่นบอกว่าเฉพาะคนวันอังคารเนาะส่วนคนโสดเนาะ่นว่าคนโสดนี่เอาใจใส่ในนาทีของตัวเองได้ดี่นว่าส่วนคนมีคู่คนบอกว่าทำนาทีดีที่สุดเท่าทีเหตุใดเนาะเฉพาะคนวันอังคารไผ่ใบที่สองเนาะซิทใหม่คนอยากบอกไผ่อยากบอกว่าคนวันอังคารเนาะ ตรงเมื่อยตรงสูตรงทนตรงอดทนตรงผานพาเบียกงานเขามาเนาะทุกทิศทุกทางคนวันอังคารใส่คว่วบาคววมดีเนาะสัทธานในความดีแล้วเฮ็ดห้ยความดีนดี่ผ้าทางถาท่างเนาะทีมีความหยุ่งยากอยู่ที่มีความหกนา้าอยู่เนาะผานไปได้เนาะเพื่นว่าคนวันอังคารนี่เป็นคนที่ว่าอดกันอดเหื่อเนาะเพื่อนวา่า ปัญหาที่อยู่ทั้งหนาเพิ่นบอกว่าขอให้ความดีและวันเวลาเนาะเขามาตัดสินว่าคนวันอังคารนี่จะผ่านไปได้ซัไหจิตใจของคนวันอังคารนี่จะแนวแน่สนําไหนเนาะแต่สรุปแล้วเนาะเพ่นะบอกว่าไผ่ยอยากบอกว่าคนวันอังคารนี่เป็นคนที่มีความเข้มแข็งมีมานาอดทนเป็นคนใจเย็นเนาะใส่ความเยือกเย็นเขามาบุรณะสแมแทมทุกปัญหา ที่บเกิดอยู่หนะเวลาปัจจุบันนี้ส่วนคนโสดเนาะพูดว่มมาเออบางเถื่อกะเมย์กะเบียกกะงานโอยักสนโบยากวานโบยากเบาร้ายโอยากปากออกไปขั้นเบาออกไปเนี่ยมันสีเาบาโบเสกเนาะพูบอกว่าเพราะว่าเมยกะเบียกลายแหล้ะส่วนคนมีคู่เนาะพูบอกว่าต้องใส่ควมเหยือกินประคับประคองใส,ส่ชีวิตคู่อยู่หวมกันห้มีความสรรันติเนาะพูวม,มา หผู้นึงเป็นนามผู้นึงเป็นไฟเดื้อ่นว่าถูกสิ่งถูกอย่างเนาะคนบ้านอังคานนี่ศรัทธาเสือในความดีและความดีจะพาให้คนบ้านอังคารนี้ประสบผลสําเร็จในนาทีการเงินการงานคนบ้านอังคารนี่เนาะจะมีโศมีลาบเขามาด้วยนาทีการงานเน้อจะจะเขามามีคนเขามาพัวพันเกี่ยวกับเบียกับงานเนาะถามาว่าสุขภาพเนาะสุขภาพของคนบ้านอังคารนี่ จะเจ็บหลังจะปวดหัวเนาะเจ็บหัวไมเกรนเด้อเพื่อนว่าจะเมื่อยในจิตใจทีว่าอ่าเอาใจใส่ในหนาทีของตัวเองเฮ็ดหายนาทีของตัวเองนี่หลอดผ่านและดีขึ้นเนาะเพื่อนว่าไผ่ใบที่สามอยากบอกว่าสิ่งที่โหดหายทีว่ามันเขามาดอ่าเกี่ยวของกับคนวันอังคารเนาะบอกว่าจะเป็นการเงื่อนการงานสถานะครอบครัวทุกๆอย่างที่ว่ามันมีความอยู่อย่างเฮ็ดหายคนวันอังคารนี่ มีความสับสนมีความเจ็บปวดหัวเนาะเห็นห้คนวันอังคารนี่เมือ่อยละอ่อนเพียเบิดกาลังใจสิ่งที่โหดหายนี่มันกล่าวพานออกไปแล้วเนาะแต่หนีไปคนวันอังคารจะประสบแต่สิ่งดีๆแต่ตองศรัทธาในความดี ต้องเสื้อมันในความดีต้องเสืออเส้อมันในการซื่อตรงจิตใจของเฮาแล้วทุกอย่างจะพาให้คนบ้านอังคารผ่านไปด้วยดีเพราะว่าจะเป็นการเงินการงานสุขภาพครบคลัวในช่วงเวลานี้เนาะสุขภาพเพิ่นบอกว่า ผัยอยากบอกให้คนวัานังคานว่ให้หักษาสุขภาพนอยานอนเดิกเด้อเพ่นว่ให้ละมันระว่างการเจ๊บหัวแสบตาเนาะหลีกเว้นการใส่โทรศัพท์เนาะอ่ากลางคืนปิดไฟและใส่แสงโทรศัพท์และเหตุห้ดวงตาของเฮานี่จะอ่าฝาฟ้าเนาะเพ่นบอกว่าผัยอยากบอกว่าคนวัานังค่ารเนาะห้ละมันระว่างในขอนีเนาะเพ่นบอกว่าให้พักพอนดื่มน้ำหลายๆ้เนาะห้คิดเห็นว่าตัวเองนีเมยและขอเวลาให้เป็นของตัวเองเนาะทุกยางเข้าเหตุใดเพื่อส่วนรวมแต่ ขอถูกยางที่เห็ุลงไปน,น่ให้คือทิ้นตัวเองแนเนะไผ่จบอกว่าให้คนวันอังคารนี่พักพนนให้พักพาหาเผิดเพิ่นหาความเผิดเพิ่นหาความสุขห้แกตัวเองนาะะฉพคนวันอังคารนะโศกหลาบจะมาจากเบียกงาเด้อคนวันอังคารนะถาว่าโศก,าาากาลนะา,บกา,กาบจากกลาบลอยนี่มัมีเนะเพื่อว่าโศกหลาบจากนาทีเบียงเงินการงานการขาการขายในส่วงวันที่เศร้าหาวันที่เจ็ด เ,ออเดือนสิบเอ็ดปีสองพันสิสามนี่จะมาจากหนาทีเวียกงานนอกจากบอกว่า ซื้อน้ำโสหายคอพอ่อนจากเมยเนาะหายคอพอ่อจากเมโทรไปขอพอ่อเพิ่นทุกเมือทุกเมือแล้วจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นและยิงก่าหันเนาะเสริมดวงด้วยตัวเองคือสูตรพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเนาะทุกเมือ่อทุกอ่าทุกตอนเสาร์ทุกตอนแรแะกะแหลกกระเพรบุญกุศลเนาะอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรอุทิศให้แกสิ่งศักดิ์สิทธิ์อุทิศให้แกต่ตเฮาเองคนวันอังคารจะปังจะมาน,จะม,นจะมีความสําเร็จเนาะทาโร่อยากบอกว่ายังหายคนวันอังคาร นเอิ่นบอกว่าไผ่บหนีเนาะ่นบอกว่าสองถวยเนาะ่นบอกว่าคนบันอังคารเนาะสิ่งทีเดิมๆิมมันไในหายไปแล้วแต่สิ่งทีใหม่ๆโอกาสใหม่ๆโอกาสดีๆจะเข้ามาหาคนบันอังคารจะเห็ให้คนบันอังคารนี่ปังหมานเด้อจะเห็นหายคนบันอังคารมีทิศทางสอกหูสอกเห็นในสิ่งทีตัวเองเฮียนหูใหม่ๆเนาะ่นบอกว่า จ้ามีผู้คนเขามาแน่นํำจี่เน่แนวทางหา้แก่คนบางคาดเบียกงานการเงินการงานจ้าเขามาในสวงเวลาอาทิตย์นี้แต่คนบาา้านังคาดต้องใจเย็นเนาะต้องคือเห็นเซนเนาะผลบอกว่าคนบ้านังคาดต้องใส่คว,วมใจเย็นต้องรัทธาในความดีเอาความดีเขามาบุรณะสมเสมสิ่งทีมันโหดหายสิ่งทีมันขาดหายสิ่งทีมันจากไปเนาะแล้วสิ่งทีมันจากไป ด้วยความบดีเนาะก็ขอคให้คนวันอังคารลืมมันไปและตั้งใจเข้มแข็งสร้างกําลังใจให้ตัวเองสางความเข้มแข็งให้ตัวเองเพิ่นบมาว่าคนวันอังคารจะประสบผลสําเร็จในส่วนเวลาวันที่2สาหาวันที่21เ,เออวันที่27าเจดเดือน11ปี2023น,นี้หเนะาะเพิ่นว่าเฉพาะคนวันอังคารเนอ้อทุกคนเดาอให้ฟังไหวเพื่อเป็นไกด์ไลน์ให้ฟังไหวเพื่อเป็นแนวทางเนาะส่วนคนโสดเนาะโสดตรง ต้องใส่สติดีๆเนาะยาประมาทในการใส่ชีวิตส่วนคนที่มีคูหายประคับประคองหัวใจกันเนาะด้วยการเอาใจใส่เติมน้ำอ่อยเติมน้ำเติมน้ำหวานเติมน้ำผึงใส่กันมือละเล็กมือละหน่อยแล้วจะประคับประคองน้ำกันอยู่น้ำกันโดยความหักโดยความเข้าใจด้วยมาสิ่งที่มัน โหดหายที่ว่ามันผ่านเขามาในอดีตจนโหดปัจจุบันแล้วมันได้สิ้นสุดลงแล้วเนาะความโหดหายความหยุ่งเนี่ยได้เดินทางมา ถึงจุดจบเนาะแล้วแต่นี่ไปเนาะคนวันอังคารจะมีแต่ความสุขดีเขามาหาแต่หายระวังเนาะยายูครับโทรศัพท์หลายเนาะเพื่อนมาหายระวังแสงตาฝาฝ่างเนาะเพื่อมาอะไรกัเจ็บหัวเดี๋ยวเพื่อนมาเจ็บบารายเนะาะผอยากบอกแบบนี้เนาะกระทือว่ามีความสุขดีเนาะสะพกคนวันอังคารสรุปแล้วคนวันอังคาร ต้องเป็นคนต้องเป็นนักสูเออต้องเป็นนักสูต้องเป็นผู้หญิงที่แข็งแห้งต้องเป็นอ่ามีลาบุลษที่เข็มแข้งเนาะเพื่อแก้ไขปัญหาหายกับตัวเองได้เนาะทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านเขามาเนาะสิ่งที่โหดหายสิ่งที่มั่วมองมันได้หายไปแล้วมีแต่ว่าเริ่มนีจากนี้ไปจะมีสิ่งใหม่ๆเขามาหาจ้า สอกหูสอกเห็นเนาะจะมีผูเขามาแนะนำแนวทางให้กับคนบัานอังคารได้พบพ่วมสำเร็จเนาะบางสิ่งบางอย่างทีมามันนักหลายเนาะก็ขอให้คนบัานอังคารนนปล่อยวางจับเอาอย่างใดอย่างหนึ่งทีเหมาะสมสมแห่งสมเหือเฮาทีเฮาเหตดได้เนาะเิดบอกว่า